ตาเทปตาคิเน อ่าออกขึ้นเลย ตอนนี้ได้ยกเสาเอกขึ้น ครับ เฮ้ย เดี๋ยวน้องเอาเสาเอาเสาขึ้นเรียบร้อยเนาะเอาเสาอีเพชรหนึ่ง เอาด้านด้านตะวัน
ก็ในนามของอำเภอกับผมนายธนารัตน์สายเทพนายอำเภอเกาะคาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับต้องให้ขอกราบขอบคุณคุณแม่แอ๋วและพี่เปิ้ลนะครับในโอกาสนี้ก็อยากให้ขอเรียนเชิญคุณแม่แอ๋วได้กล่าวความรู้สึกในการที่ได้รับบ้านหลังใหม่บ้านร่วมแรงร่วมใจบ้านหลังนี้ ให้กับพี่น้องประชาชนในโอกาสที่ถือว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้เสียสละและก็ได้เห็น เล็งเห็นถึงการพัฒนาโดยส่วนรวมให้เกิดกับพี่น้องประชาชนก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณแม่ได้กล่าวความรู้สึกครับ
ขอบใจมากนะคะทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือปลูกบ้านให้ป้าแอ๋วอยู่ ถ้าไม่มีหน่วยงานพวกนี้ป้าแอ๋วก็ไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ ขอบใจมากค่ะ
อยู่ตรงนั้นกี่ปีนะ
แปดสิบปี ก่อนป้าแอ๋วเกิด มาอยู่ตั้งแต่สุขาภิบาลค่ะ ยังไม่มีสะพานข้ามน้ำเลยมีแต่เรือ พ่อพ่อแม่มาอยู่ก่อนทำงานโรงงานน้ำตาลวันละหกบาท ป้าแอ๋วมาเกิดเกาะคานี่ค่ะทุกคนมาเกิดนี่หมด
เรามีความรักเกาะคา
รักมาก
อยากเห็นเกาะคาพัฒนานะครับ
ๆให้เจริญก้าวหน้าไปมากกว่านี้
ก็เลยได้เสียสละ
ดีใจมากค่ะขอให้เจริญเจริญทุกหน่วยงานนะคะ
สาธุครับปรบมือทุกให้ทุกท่านนะครับ
หมอก้ามไม่หมอก้ามบอ เอามาลงเดี๋ยวนะ
เอาเอาตีนมันลงเลย
ตีนมันจ้ำมากันหมด เออเออตีนจ้ำ
ตรงบ่
เบอร์ทา